สวัสดีครับผู้ชมคนนี้ก็ฝากติดตามยูทูบ channel กับนะครับก็แล้วก็ไปดูติดตามติดโกก่อน ก็ไปแบบนี้ เจอ อันนี้เราไม่ได้ออฟรูปภาพเลย จิตจับก็ไปแบบนี้ จับมันแบบนี้เด้อเป็นปัจจุบันแล้ว มันจะมีรถเสิร์ฟไปกล้วยขวางก็มี